สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ใช้ในรถแต่งนะครับ รถซิ่ง ว่าเราควรใช้เบอร์ไหนนะครับ น้ำมันเครื่องในตลาดของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ขีดยี่สิบนะครับ แล้วก็ห้าขีดสามสิบนะครับ สิบสี่สิบนะครับสิบห้า สี่สิบนะครับ ก็จะมีแล้วก็เป็นเบอร์ห้าสิบ เป็นยี่สิบทับห้าสิบนะครับ ในรถใหม่นะครับ ก็จะเป็นเบอร์เริ่มต้นที่ยี่สิบ อ่าศูนย์ทับยี่สิบนะครับ จะใช้กับรถเดิมๆแต่ว่าในในบ้านเราเป็นอากาศร้อน ผมแนะนำว่าเบอร์เริ่มต้นควรจะเป็นเบอร์ ห้าทับสามสิบนะครับ สำหรับรถ refap พวกนี้ครับ refap ไล่ข้าง ที่ไม่ได้ทำหนัก ใช้ประมาณเบอร์ห้าถึง ห้าขีดสามสิบนะครับได้ แต่ถ้ารถที่ทำหนักขึ้นมาหน่อย แล้วก็ใช้งานทางไกลนะครับ ผมแนะนำเป็นเบอร์อ่า ห้าสี่สิบก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นสิบสี่สิบก็ได้ แล้วแต่ว่าเราหาได้แบบไหน แล้วก็แบรนด์ก็มีหลากหลายครับ ก็แล้วแต่เลือกเลยครับว่าชอบแบรนด์ไหน ผมไม่ ไม่เจาะจงนะครับ อันนี้คือสเต็ป ขับเล่น แล้วก็ซิ่งขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเป็นอ่าทีนี้ รถแข่งใช้แบบไหน ถ้ารถแข่งนะครับ ก็จะเป็นเบอร์พวกนี้ครับ อ่ายี่สิบห้าสิบครับ จะทนอ่า การสึกหรอ ทนแรงสึกหรอได้สูง คุณภาพก็จะสูงขึ้นมา แล้วก็ราคาก็จะ อัพจากตัวปกติไปเยอะ ต่อมานะครับก็เป็นรถเทอร์โบนะครับ รถเทอร์โบนะครับ ความร้อนจะสูงกว่ารถ เอ็น เอ พอสมควร เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องที่ใช้ต้องดีพอสมควรนะครับ ควรเลือกยี่ห้อที่ อ่า เป็นแบรนด์ที่ ติดหูไว้ใจได้ เพราะว่าพวกนี้เป็นเป็นเป็นสารหล่อลื่นในเครื่องยนต์จำเป็นต้องใช้ ของดีๆหน่อย ไม่งั้น ชาร์ป ห่อชาร์ปอะไรมา ผมว่าหมดเยอะกว่าค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ส่วนเบอร์ที่ใช้กับรถเทอร์โบนะครับ เริ่มต้นก็น่าจะเป็นเบอร์เนี่ยครับ ห้าสี่สิบนะครับ จะช่วยจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ออกไปได้อีกนะครับ หรือถ้าแรงม้าเยอะหน่อยก็เป็นเบอร์นี้นะครับ อ่ายี่สิบห้าสิบ หรือถ้า ไม่เกี่ยงเรื่องงบประมาณก็เป็นตัวนี้นะครับโวโทนิก ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ ผมลองแล้วก็ลื่นดีมากนะครับ ราคาก็ยัง ไม่ไม่สูงมากนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่จับต้องได้นะครับ เรทราคาก็มีตั้งแต่ หลักร้อยนะครับ จนถึงหลักพันนะครับ อย่างตัวเนี้ยปตทนะครับ อยู่ที่ราคาลิตรละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ซื้อได้ตามปั๊มทั่วไปเลย ต่อมาก็จะเป็น Liqui Moly นะครับ ตัวนี้ ราคาก็อยู่พันปลายๆครับ เป็นแบบห้าลิตร ก็ซื้อได้ทั่วไปเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเอาดีขึ้นมาหน่อยก็ประมาณนี้ครับ ลูคัส แต่ตัวนี้ก็จะแพงหน่อย ตกไม่ถึงลิตรนะครับ มันจะเป็นเก้าร้อยสี่สิบหกมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อลิตร ต่อเก้าร้อยสี่สิบหก มิลลิลิตร แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำก็เป็นโบโทนิก เทอร์โบโทลิง ตัวนี้อยู่ที่ราคาลิตรละแปดร้อยบาทนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกสรรเลยนะครับ ว่าต้องการราคาประมาณไหนเราไหวประมาณไหน แล้วก็รถเพื่อนๆทำสเต็ปไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ รีวิวแบบบ้านๆทั่วๆไป ท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้นิดนึง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ